วิวสวยเนาะ ได้เป็นตัวของตัวเองอีกแล้ว แล้วก็โดนกอบัว อยากได้ดอกบัวสักดอก ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญ มาใกล้บัวแล้ว ฉันมาใกล้บัวแล้ว ใกล้มากๆเลย อุ๊ย ถ้าเด็ด เขาจะด่าไหม เขาจะปรับกูไหมเนี่ย ชนเลย โอ้ย น้ำเข้าเรือ นี่จับบัวเลย สวยอ่ะ ได้ดอกเดียว ไม่เด็ดนะ บานดิ มีอะไรติดหรือเปล่า วันนี้ได้มาปั่นเรือเป็ดสมใจเป็นครั้งแรกของชีวิตเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ฟีลมีความรู้สึกว่ามันเป็นความส่วนตัวและสดชื่น มันมีพลังบวกขึ้นมาเหมือนกับเราเหนื่อยล้าเราร้อน เราขับรถมาเหนื่อย เราทำอะไรมาเหนื่อยๆ แล้วเรามาปั่น เรือเป็ดนี่นะคะ แล้วเป็นบ่อบัวค่ะ เป็นบ่อที่ใหญ่มาก แทบจะเป็นบึงเลยอะค่ะ แล้วมันให้มีความรู้สึกว่าทำให้เราอยู่กับตัวเอง เราได้มองพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะคะ เวลานี้ประมาณ 5 โมงกว่าๆนะคะ ก็อากาศกำลังดีเลยค่ะ เราได้สัมผัสบัวโดยที่เราเหมือนพายเรือไปเก็บดอกบัวอย่างเงี้ยนะคะ เรารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกแปลกๆ หน้าบ้านเคยอยากให้มีบ่อบัวนะคะ แล้วก็มีสมใจแต่ยังไม่มีเรือค่ะ เรือที่อยากได้คืออยากได้เป็นเรือไม้ แต่ก็ไม่ได้มีขายที่มันราคาถูกๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อไว้ ถ้าจะซื้อก็คงจะเป็นเรือไฟเบอร์ แต่ว่าก็ไม่ควรค่ะ อันตราย เราได้จับบัว ได้จับน้ำ รู้สึกว่ามันสบายใจมากๆเลยค่ะ เหมือนอยู่กับตัวเอง ต้องบอกตรงนี้เลยนะคะว่า เป็นคนว่ายน้ำเป็น และก็เคยจมน้ำถึง2ครั้ง ครั้งแรกว่ายน้ำไม่เป็น ครั้งที่2ว่ายน้ำเป็นแต่ก็จมค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เป็นคนที่ไม่กล้าลงน้ำคนเดียวนะคะ ไม่รู้มีเหตุอะไร แต่ว่าอยากมาที่ใกล้ๆน้ำแต่ไม่กล้าลง แต่วันนี้เป็นวันที่แปลกมาก เรามีความสุข เราอยากจะลงไปเก็บดอกบัว แค่สัมผัสก็ยังดีค่ะ แล้ววันนี้ฝันก็เป็นจริงแล้วที่เราทำได้ เพื่อนๆมีความสุขแบบไหนบ้างคะ สำหรับเรามีความสุขที่อยู่ใกล้ๆน้ำ แล้วก็ได้พายเรือไปเก็บดอกบัว หรือแค่ชมดอกบัวก็ยังดีค่ะ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็ถีบอยู่คนเดียวเหนื่อยนะคะ แต่ก็มีความสุข ความสุขเล็กๆ มันทำให้หิวใจมากๆเลยค่ะ เหมือนได้เติมพลังที่เราเหนื่อยนะ เหนื่อยล้าจากการจากงาน รถติด แล้วก็มาเติมพลังตรงนี้ค่ะ น้ำคือชีวิตจริงๆนะคะ